ค่ะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของแม่วาดนะคะ แนวทางของแม่วาดงวดที่ผ่านมานี่ฝันเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ แม่วาดฝันแล้วนะคะ ฝันว่าพ่อตายแล้วมาบอกนะคะ เป็นเลขสองตัวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะขายอะไรแม่วาดขายผักติ้ว
จ้า
แบบล้างนี่แหละ
ไข่
แน่นอนค่ะ
บ่
ผำ
คันแม่นบ้านเฮาค่อยสิกินอยู่
แน่นอนค่ะรับประกันได้ค่ะแบบนั้น
แล้วก็เห็ดเผาะ
คันบ่แม่นบ้าน
กินลองกินเบิ่ง
นะคะ
เฮาข้อยก็บ่อยาก
แม่นจ้ะ
ขายไข่
เก็บเห็ด
ผำ
เก็บเห็ดอยู่
คือได้ล้าง
ฮะอืม
ล้างให้พร้อม
อืมล้างให้พร้อมมันหนัง
บริการล้างให้ด้วยพี่น้อง
คน ซื้อ
แม่วาดเฮ็ดดีดี
คนจะใส่เอาซื้ออันบ่ล้างมันบ่ถูก
ถ้าบ่ล้างขายยากบ่
แม่นมันขายยาก
ล้างให้พร้อมขายง่าย
อ่าเขาสิรู้ว่าเป็นหยัง
เฮ็ดดีดีเนาะถ้าบ่ล้างก็บ่เชื่อว่าเป็นเห็ดเผาะหนังแท้เนาะ
อืมอืม
โอ้อิหยังมาแต่เช้าจนได้วีวาบวาบแล้วบ่ร้อนแล้วบ่นี่
ร้อนอ้าว
ผู้ใดขายหัวกบ
หัวกบ
เฮ้
มันน่ะทางล่าง
เอ้าผู้ใดเอามาให้
ไปซื้อเอา
แม่
ลูกอ๊อดแม่สามขีดร้อยจ้าแม่
เสียหญ้ามันหญ้าอ้อย
อืมมื้อนี้เขาไปเก็บเห็ดเขามันเก็บเห็ด
อืมเก็บแล้วเอามาขายแม่นบ่
ว่าสิไปเก็บคือกันล่ะว่าสิไปเก็บเห็ดคือกันล่ะมันเห็นดอกเห็ด <laughs> มันอยู่ในดินพุ่นเนาะ
เก็บเห็ดมาขาย แม่น
อันตั้งกู้เกี้ๆเราจั่งไปขายเก็บง่ายเก็บเห็ดมัน
ไปเก็บนี่ต้องรู้หม้องว่ามันเคยออก
คันฝนตก แม่นคันฝนตกใส่มื้อแรกมาขาวจานพานเลย
แม่นเขาเจ้าได้เป็นโลสองโลที่ว่าอั่น
อยู่พุ่น แม่นขาว ฝนตกถึงมันก็ขาวจานพาน
เห็ดเผาะหัวโล้น <chuckles>
บ่มีเห็ดแต่เจ้านี่ยังบ่ได้
อืม
เห็ดปวก
โอ้ได้เห็ดปวก
มันเซาออกแล้วมันจะออกเห็ดระโงกเห็ดดิน
มันออกเป็นช่วง
ออกเห็ดดินเห็ดด่างเห็ดอันกอ
เห็ดปวกมื้อนั้นออกเขาเจ้าได้หาบบ่เนาะ
อืม
มื้อที่หนูมาถ่ายคลิปนั่นหลายอีหลีพุ่นน่ะ
อืมอืมอืม
เอาอีก <chuckles>
บางหั้นแม่ให้สองร้อยหกสิบหนึ่งบางหั้นเป็นสองร้อยหกสิบนะ
อันเก่าบ่นี่
นี่ฝันอยู่เด้พี่น้องเนี่ย <chuckles> เพิ่นว่า เอฟ ซี บ่ตามฝันโอ้ยผู้ใดสิตามยามเพิ่นตามบ่ออกเนาะยามเพิ่นบ่ตามออกพุ่นน่ะเขียนไว้อยู่
แม่ตัวนี้เขียน อืม
<chuckles> เขียนไว้หลาย ที่แรกที่แรกว่าบ่ฝันพี่น้องเพิ่นฝันอยู่แม่วาดก็ยิ้มก็ยิ้ม
มันบ่ถูก
เอฟ ซี บ่ซื้อเลขนำเพิ่นก็มาซื้อของซอย
อุตส่าห์อุตส่าห์ว่าเจ้าของดวงบ่ดีปล่อยให้ เอฟ ซี ซื้อเอฟ
อ
ซี บ่ซื้อจักืคน
ม อืมอืมอืมเอางวดนี้ฝันว่าจั่งใดเอาหัวก็ยุ่มก็ยิ้มอยู่นี่
เนี่ย ฝันว่าเขาเอามาให้
นั่นผู้ใดเอามาให้
<laughs> ตัวเดียวนี่แหละตัวเดียว
ฝันว่าผู้ใดเอามาให้
เพิ่นมาบอกฝันว่าคนมาบอก
ผีหรือคน
คนผีผี
ผี
ตายแล้ว
อะอะตายแล้ว คนบ้านเฮาบ่ตายแล้ว
พ่อพู้นแหล้ว อืม
พ่อแม่วาดเพิ่งตายเนี่ย
อืม
บ่แม่นตายเพิ่งได้เพิ่งตายได้หั่นพอสองอาทิตย์ไปมาบอกเลข
เพิ่นเอาอิหยังมาให้บุเพิ่นห่อห่อใส่กระดาษมาให้
อืม
เพิ่นเลยบอกหกสิบแปดเพิ่นว่า
ฮะ
หกสิบแปดเพิ่นว่า
เอาเพิ่นคือเว้าสามตัว
หกเพิ่นว่าหกสิบแปดเพิ่นว่าจั่งซี้
หกสิบแปดมันบ่แม่นหกหนึ่งแปดบ่
<chuckles>
<laughs> บัดแม่วาดเขียนบัดมีแต่แปดหกหกแปดพี่น้องอืมเพิ่นอยากได้หยังบ่เพิ่นมาเข้าฝัน
บ่แล้วเราบ่ไปงานเพิ่น
เราสรุปว่าพี่สาวไปงานเพิ่นเพิ่นตายอายุเท่าใด
ไปงาน มีแต่อีนั่นตายตาย
ถามเพิ่นบ่อายุเท่าใดถามเพิ่นดู
แปด แปดสิบห้าถามแล้วแปดสิบห้า
อ๋อ
มันบ่ออกดอกแปดห้าเลขลูกกล้วยมันบ่ออกเลขแปดห้ามันบ่ออก
เอา บัดห่ามันออกกันเด้ฝาโลงเพิ่นต่อเอ่อฝาโลงเพิ่นโตใด
บ่มีบ่มี
บ่มีอืมเพิ่นตายอายุแปดสิบห้า
อืม อืม
บัดมาเข้าฝันบัดบอกแปดหก
อืมแต่อั่นพี่สาวว่าเฮ้ยคือบ่บอกกูวะว่าซั้นว่า
อืมผู้ไปงานศพบ่บอกมาบอกผู้บ่ได้ไป
อือซื้อเลขสามตัวบ่เดะหกสองห้าหกจั่งซี้
อืม
มันอยู่ในขันน้ำมนต์เพิ่น
อืม
สองห้าหกงวดว่าหั้นมันบอกสองห้าเพิ่นบ่ซื้อแหม
ซื้อแต่สองหก
อือ
สองหกมาออกเลขลาวเมื่อคืนนี่
ติ
ลาวออกหกสองหก
หกแหมเนาะเว้ากันอยู่
โอ้ย เอาเพิ่นบอกเพิ่นบอกหกแปดมันสิบ่ออกเก้าแปดติหกกับเก้าตัวเดียวกันเนี่ยเนาะ
อันนี้ไปซื้อ อืมแม่นเนาะ
อืมผีบอกหนเนาะ
มันถ้าไกลอยู่เรือนน่ะแปดเก้าห้าสี่แปดเก้าห้าสี่อยู่หั้นล่ะ
งวดนี้บ่
ยามใดมันสิออกจักเที่ยพ่อใหญ่เซียงว่า
อืม
อือ
เพิ่นมาหน้าตาคือเฮานี่บ่
บ่แหล้ว
บ่หน้าตาเพิ่นเป็นจั่งใด
ก็ดำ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 บ่เห็น
อืม
บ่เห็นเดะ
บ่
เพิ่นบ่ให้เห็น
เห็นแต่เสียงได้ยินแต่เสียง
เสียง เห็นแต่เสียงเอิ้นเอิ้น
เลาบอกแปดหกเลาบอกบนหรือล่าง
บ่รู้คือกันแหล้วเพิ่นเพิ่นแต่เพิ่นเดินมาหามาพ่อจะมาหยังซั้นเอาอันนี้มาให้ซั้นแปดสิบหกบาทเพิ่นว่าเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม อืมบอกแปดหกแต่ว่าบ่บอกว่าบนหรือล่างเนาะแล้วสิเขียนใส่กระดาษให้เด้อ
โอ๊ยหลาย เอฟ ซี บ่ซื้อนำ
ซื้อบัดนี้ล่ะ
พ่อ พ่อใหญ่อั่นมาซื้อปิ้งไก่ดีดีเบิ่งอยู่เบิ่งอยู่หั้นบ่ซื้อนำว่าซั้นโอ๊ยใครแหน่ก็ซื้อนำจ้ะเสียเสียดายซะใครแหน่ก็ซื้อนำซะเสียดาย
พยายามเพิ่นซื้อมันบ่ออกเนาะงวดที่แม่วาดว่าหนึ่งสี่
อืม
เอฟ ซี ซื้อบักหลายเด้อน่ะบ่ออกงวดนั้น
อืม อืมแม่น
งวดที่ยายเข้าโรงพยาบาล
เออแม่น เอฟ ซี ซื้อบักหลายเนาะมันเป็นจั่งซั้นมันเป็นจั่งซั้น
เขาเจ้าเถียงกันนี่หยังเนาะนี่เนาะ
เถียงกันมื้อเช้าก็คือกันเนี่ย
บ่
เอาไป
<laughs> เปิดกล้องอยู่เด้อนี่
เปิดโลดพู้นน่ะส่องไปฮอดพู้น
เอ
ถ่ายไปฮอดพู้นแม่ค้า
อ แปดหกครั้งเดียวบ่
เขาโสกัน ว่าถือแล้วบ่ให้ เอฟ ซี แล้วล่ะบ่ซื้อมันถือ
บอกแปดหกหางเดียว ถ้าเลขสองตัวนี่สิ เลขสามตัวนี่สิบ่แม่นศูนย์ติหึเพิ่นบอกสองตัวเลขสามตัวบ่มี
มันตายแล้วเนาะ
เพิ่นตายสิบ่เป็นศูนย์บ่หึ
อืม
แม่วาด
บ่แน่เดะ
เนาะศูนย์แปดหกศูนย์หกแปดจังซี่บ่
บ่แน่เดะ
เพิ่นบอกจริงๆเพิ่นบอกแปดแปดหกหรือหกแปด
เอาของมาให้เพิ่นว่าจั่งซี้แหมเอาของมาให้
จ้า
หกสิบแปดบาท
เอาของมาให้หกสิบแปดบาทก็สิเป็นศูนย์หกแปดเท่านั้นเนาะ
บ่ยายเฒ่าอยู่เรือนเลาย่างไปไสมาไสได้อยู่อืมบ่ให้เลามาง่ายดอกอีน้อมได้เฮ็ดหยังยายเฮ็ดเพาะบ่เอ้อแข็งแรงนะเจ้านี่เนาะอ่ามีคนจน
เพิ่นเอาของมาให้ราคาของ
อ่า อ่ามีคนจนมีแต่คนเหยียบ
ราคาของเป็นเป็นของอิหยังแม่ว่าเพิ่นเอามาให้
จักเพิ่นถือหยังมาให้
บ่เพิ่นบอกแต่ว่าหกสิบแปดบาทเนาะสรุปว่าแม่วาดฝันเด้อพี่น้องพ่อตายแล้ว ตอนเพิ่นตายแปดสิบห้าเด้เนาะ
อืมแปดสิบห้าอายุเลาแปดสิบห้าแปดสิบห้ามันก็ขึ้นมีแต่เลขนี่มันจะขึ้นเลขแปดสิบหกเดะ
อืม
แปดสิบห้าแปดสิบหกมันขึ้นเดะมันจะขึ้นเห็นบ่มันกลับกัน
บ่แน่นะ
สองห้าเห็นบ่สองห้ามันกลับออกห้าสองบ่เลขมันกลับกันคันเลขคันเลขเรามาตรงตรงมันจะชอบออกกลับ
แม่น แม่น อ๋อเลยเขียนกลับไว้หกแปดแปดหกจั่งซี้บ่
แม่น อืม เออมันจะชอบออกกลับ
พ่อแม่วาดเอาของมาให้นะคะ
เห็นบ่สองห้าว่าหั้น
ราคาหกสิบแปดบาทนะคะนนทิยาว่าเพิ่นเป็นคนเอ่อเพิ่นตายแล้วนะคะนนทิยาเลยเขียนเลขสามตัวเป็นศูนย์หกแปดนะคะ อายุพ่อที่เสียตอนเพิ่นเสียอายุแปดสิบห้าปีเสียได้สองอาทิตย์ไปแม่วาด
อืมแม่น
เนาะสองอาทิตย์เนี่ยเนาะ
แม่นสองอาทิตย์
ตายได้สองอาทิตย์แล้วนะคะเพิ่นบอกเอาของมาให้ราคาของหกสิบแปดบาทนะคะนนทิยาก็เลยนำหน้าด้วยศูนย์นะคะศูนย์หกแปดนะคะ อายุพ่อเพิ่นแปดสิบห้าปีนะคะ ถ้าผู้บ่รู้ว่าเขาเจ้าทะเลาะกันเนี่ยเนาะจริงๆเขาเจ้าบ่ได้ทะเลาะกันเขาเจ้าเอิ้นกันกินข้าวแต่ว่าเสียงดังดังพี่น้อง
บ่ โส โสกัน
เป็นตาลำม่วนเนาะ <laughs>
อือ โสเรื่องเห็ด
อืมโซเรื่องเฮ็ด
ไปเก็บเห็ดได้น้อยได้หลาย
เพิ่นอยู่ใกล้ๆกัน แต่ว่าเพิ่นก็เสียงดังเนาะ
อืม
เสียงดัง
เป็นซั้นล่ะ
เสียงดังฟังชัด
คันบ่มีคนก็นั่งหลับ
อื มีแต่ไปเก็บเองแม่นบ่ที่เขาเจ้าขาย
แม่นไปเก็บเอง
อืม
พู้นไปโคกข้างในพู้นสุด
แม่นไปไกล
แถวนี้มีแต่เห็ดเพาะน่ะนี่
แม่น
เห็ดเพาะ
ถ้าติดทางนี่มีแต่เห็ดเพาะ
เลยเลยศาลาแดงนั่นเห็ดระโงกเกิดบักหลาย
บ่
นั่นแม่ใหญ่นั่นเลาไปเคลียร์เห็ดเพาะ
ถ้าเข้าไปลึกๆจั่งสิได้เห็ดละโงก
อืมแม่น
อยู่ตื้นๆนี่สิมีแต่เห็ดเพาะพี่น้องอ้าวสรุปแนวทางของแม่วาดแม่วาดฝันนะคะ ฝันว่าพ่อตายแล้วนะคะเอาของมาให้ราคาของหกสิบแปดบาทนะคะ นนทิยาเขียนเลขสามตัว
คนเบิ่งคลิปอยู่แต่คนบ่ซื้อเลข
จ้าเพิ่นบ่มักเพิ่นก็บ่ซื้อนะคะ
เพิ่นเบิ่งคลิป เพิ่นว่าเพิ่น
พอแม่วาดตายแล้วก็ได้ตีเป็นศูนย์หกแปดนะคะอายุเพิ่นตอนเพิ่นตายตายได้สองอาทิตย์นะคะอายุแปดสิบห้าปีนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลมีซ้ำนี้นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ